ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เอเย่นบรูโน่เข้าคุยหลายสโมสร ฟาบริโซ โรมาโนรายงานว่ามิเกล ปินโย เอเย่นของบรูโน่ แฟร์นันด์ได้เข้าพบกับหลายสโมสรในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเพื่อรับฟังข้อเสนอ ในบรรดาสโมสรเหล่านั้นมีบาเยิร์นมิวนิกที่เพิ่งแต่งตั้งแวงซองกอมปานีเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ให้ความสนใจมิดฟิลด์ทีมชาติโปรตุเกสตามรายงานของสเตตตี้นิวส์บรูโน่เป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่ทำผลงานได้ดีให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งฟอร์มโดยรวมน่าผิดหวังในฤดูกาลนี้ นอกจากนี้ยังมีบทบาทสำคัญในการพาทีมปีศาจแดงคว้าแชมป์ FA คัพอีกด้วย กองกลางเลือดไฟทองกำลังจะอายุ 30 ปีในเร็วๆนี้ โดยปัจจุบันยังมีสัญญาเหลืออยู่จนถึงปี 2026 และสโมสรมีออปชั่นในการขยายเพิ่มออกไปอีกปี ทั้งนี้บรูโน่ย้ายมาจากสปอร์ติ้งลิสบอนเมื่อเดือนมกราคมปี 2020 เขาลงสนามให้แมนเต็ดไปแล้ว 233 เกมรวมทุกรายการ ทำไป 79 ประตูและอีก 66 แอสซิสต์ นามูชิ ETS ควรถูกตำหนิดึงศักยภาพซานโชไม่ได้ โชเซ่ มูรินโญ่ออกโรงตำหนิเอริก เทนฮากที่ไม่สามารถดึงศักยภาพสูงสุดของเจดอนซานโชออกมาได้ในช่วงที่เขาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แนวรุกวัย 24 ปีเค้นฟอร์มเก่งอีกครั้งหลังย้ายกลับมาเล่นให้บรูเซียดอร์ทมุนด์แบบยืมตัวในเดือนมกราคม และช่วยทีมของเอดินเตอร์ซิชเข้าถึงนัดชิงแชมเปี้ยนลีกอีกด้วย แม้จะอกหักพลาดแชมป์ก็ตามซานโชมีช่วงเวลาที่ยากลำบากที่โอลด์แทฟฟอร์ดและมันยากไปอีกเมื่อเขามีปัญหาไม่ลงรอยกับเทนฮากจนถึงขั้นโดนจับดองแบบไม่มีกำหนด อย่างไรก็ตามมูรินโญ่เชื่อว่าเทนฮากต้องยอมรับความรับผิดชอบเช่นกันที่ไม่สามารถช่วยให้ซานโชโชว์ผลงานได้ ในฐานะผู้เล่นเรารู้ถึงพรสวรรค์ของเขา แน่นอนว่าเด็กคนนี้ทำผิดพลาด แต่แน่นอนว่าผู้จัดการทีมไม่สามารถดึงสิ่งที่ดีที่สุดจากเขาออกมาได้เช่นกัน มูรินโญ่กล่าวกับ TNT Sport ผมคิดว่าในกรณีนี้แมนยูไนเต็ดได้เห็นแล้วและพยายามวิเคราะห์ว่าเกิดอะไรขึ้นที่แมนยูไนเต็ดแล้วทำไมเขาถึงเล่นได้ดีที่ดอร์ทมุนด์ มูรินโญ่เองก็มีประสบการณ์มีปัญหากับนักเตะเช่นกัน และเขากล่าวเสริมว่าหากผมมองดูประวัติของตัวเองซึ่งบางครั้งผมเองก็มีปัญหากับนักเตะ ผมไม่สามารถสร้างความเห็นอกเห็นใจที่ถูกต้องได้ และผมไม่เข้าใจ DNA ของนักเตะ ผมไม่สามารถช่วยนักเตะให้เติบโตไปในทิศทางที่ถูกต้องได้ ผมพยายามเข้าใจธรรมชาติของนักเตะและพวกเขาก็มีความสามารถ แต่บางครั้งก็ไม่ใช่ทัศนคติที่คุณต้องการ โดยทั่วไปแล้วมันไม่ได้มีหลายปัจจัย มันจะเป็นผู้จัดการทีมผู้เล่นครอบครัวเอเย่นและสโมสร เมื่อมองดูตัวเองในฐานะโค้ชหลายครั้งที่ผมดึงสิ่งที่ดีที่สุดจากนักเตะอายุน้อย และช่วยให้พวกเขาเป็นอย่างที่เป็นได้ในอนาคต แต่บางครั้งก็ล้มเหลวในฐานะโค้ชประสบการณ์ที่เราจัดการกับสถานการณ์เดจาวูเมื่อเราอายุมากขึ้น และพยายามช่วยให้นักเตะไปในทิศทางที่ถูกต้อง ผอ.เสือเหลืองเฟิร์มเตรียมคุยผีรั้งซานโช เซบาสเตียนเคลผู้อำนวยการกีฬาของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ยอมรับเขายังไม่แน่ใจว่าสโมสรจะสามารถบรรลุข้อตกลงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อรั้งเจดอนซานโชได้หรือไม่ ซานโชย้ายกลับมาร่วมทีมดอร์ทมุนด์อีกครั้งแบบยืมตัวในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา ซึ่งดาวเตะวัย 24 ปีทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมช่วยให้เสือเหลืองเข้าชิงแชมเปี้ยนลีก สโมสรดังจากบุนเดสลีกาต้องการให้ปีกชาวอังกฤษอยู่ช่วยทีมต่อไป เมื่อถูกถามเกี่ยวกับโอกาสที่ดอร์ทมุนด์จะรั้งซานโชเอาไว้ เคลบอกกับ TNT Sport ก่อนเกมที่แพ้เรอัลมาดริดว่า พูดตามตรงผมยังไม่รู้เลย มันเยี่ยมมากๆที่มีเขาในช่วง 6 เดือนที่ผ่านมา เขาเพิ่มคุณภาพของเราในทีม และเขาตั้งตารอคอยรอบชิงชนะเลิศเขาต้องการที่จะชนะ เรื่องอื่นๆจะถูกตัดสินในภายหลัง สถานการณ์ค่อนข้างชัดเจน เขายังมีสัญญากับแมนเชสเตอร์ เราไม่มีออปชั่นซื้อขาด ซึ่งหมายความว่าเราจำเป็นต้องพูดคุยกัน และเราจำเป็นต้องเจรจา ผมไม่รู้ว่ามันจะได้ผลหรือเปล่า แต่ก่อนอื่นผมหวังว่าเขาจะยิงได้1หรือ2ประตูในคืนนี้ จากนั้นราคาจะเพิ่มขึ้น เอดินเตอร์สิทธิ์กุนซือโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ยอมรับไม่รู้อนาคตเจดอนซานโชแต่ปลอบใจปีกตัวยืมจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะได้เข้าชิงแชมเปี้ยนลีกอีกครั้งภายหลังแพ้เรอัลมาดริด 2-0 ซานโชอยู่ในสนาม 87 นาทีแต่ไม่สามารถช่วยเสือเหลืองหลีกเลี่ยงความพ่ายแพ้ต่อราชัน แม้ทีมมีโอกาสนำก่อนหลายครั้ง แต่จบสกอร์ชนเสาไม่ก็ติดเซฟตีโบกูตัว ตลอด 6 เดือนที่อยู่กับเราซานโชทำได้อย่างยอดเยี่ยม เขาไม่ได้แค่พัฒนาฝีเท้าตัวเองเท่านั้น แต่ยังช่วยยกระดับเพื่อนร่วมทีมอีกด้วยเฮดโค้ชเยอรมันกล่าวถึงลูกทีมวัย 24 ปีหลังปราชัยที่เวมบลีย์ ผมไม่เคยพูดถึงอนาคตเพราะสิ่งสำคัญคือปัจจุบัน ซานโชได้กลับมาเล่นนัดชิงชนะเลิศที่บ้านเกิด ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่พิเศษสำหรับเขา คุณสามารถรู้สึกได้ถึงความสุขที่ซานโชมีและสร้างให้ห้องแต่งตัว ผมมีความสุขมากที่ได้ร่วมงานกัน ตอนนี้เราไม่รู้ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้น แต่สิ่งที่แน่นอนคือเขาจะได้เข้าชิงแชมเปี้ยนลีกอีกครั้ง ซีซั่นก่อนทีมของเตอร์ซิดพลาดแชมป์บุนเดสลีกาให้ไบเยิร์นมิวนิกในนัดสุดท้าย และความพ่ายแพ้ครั้งนี้ทำให้ยังต้องรอคอยถ้วยแรกตั้งแต่ DFB โพคาวเมื่อปี 2021 วันนี้เรามีเกมที่ดีมาก เราแสดงให้ทุกคนเห็นว่ามาที่นี่เพื่อชัยชนะ เราเข้าใกล้แล้วแต่ขาดรายละเอียดเล็กน้อยเท่านั้น โค้ชพลังหนุ่มวัย 41 ปีเปิดใจเพิ่มถึงรูปเกม ต้องแสดงความยินดีกับมาดริดด้วยที่รักษาความกระหายจนคว้าแชมป์นี้ได้อีกครั้ง คุณสามารถเห็นได้ว่าทำไมพวกเขาคือแชมเปี้ยนตัวจริง ยังไงก็ตามผมรู้สึกภาคภูมิใจในลูกทีม แฟนบอลเราเกือบ 100,000 คนมาที่นี่ล้วนมีความเชื่อ มันเป็นเส้นทางอันน่าทึ่ง แม้ในใจเรารู้สึกว่างเปล่าที่ไม่สามารถคว้าโอกาส แต่ผมเห็นสิ่งที่เราทำเพื่อมาถึงจุดนี้ตลอดการซ้อม 214 เซสชั่นใน 333 วัน เราแสดงความกระหายผ่านความเจ็บปวดและทำงานอย่างหนักตอนนี้ความท้าทายสำคัญที่สุดคือการรักษาความเชื่อมั่นต่อไป โชเซ่ มูรินโญ่ผู้จัดการทีมคนดังเชื่อว่าตอนนี้เป๊ป กวาร์ดิโอล่านายใหญ่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้กำลังหัวเราะกับความวุ่นวายที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเชลซีกำลังเผชิญอยู่ในตอนนี้ ปีศาจแดงกำลังคิดหนักกับเรื่องของเอริกเทนฮากว่าจะให้นั่งเก้าอี้กุนซือต่อไปหรือเปล่า ส่วนทางสิงห์บลูก็ตัดสินใจแยกทางกับมาริโซ โปเชติโนต้องมาเริ่มกันใหม่กับผู้จัดการทีมใหม่ ซึ่งน่าจะเป็นเอนโซ มาเรสกา เมื่อถูกถามถึงสถานการณ์ที่เชลซีหลังแยกทางกับมาริโซ โปเชติโนทางมูรินโญ่กล่าวว่าผมไม่รู้กับท็อตแนมผมมีไอเดียนี่คือท็อตแนมสู้เพื่อท็อปโฟร์เสมอซึ่งมันน่าทึ่งระหว่างที่ 4 5 6 ในฤดูกาลหน้ากับการไปเล่นยูโรปาลีกแน่นอนว่าพวกเขาสามารถคว้าแชมป์ได้ พวกเขาดูมีความมั่นคงลงทุนมากขึ้นสโมสรที่น่าทึ่งสิ่งอำนวยความสะดวกยอดเยี่ยมสนามกีฬาที่สวยงามคุณสามารถรู้สึกได้เลยส่วนเชลซีผมไม่รู้จริงๆ ขณะเดียวกันมูรินโญ่ยังถูกถามถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งเจ้าตัวตอบว่าปรับปรุงนิดหน่อยแต่ยังคงเหมือนเดิมผมคิดว่าในตอนนี้เป๊ป กวาร์ดิโอล่าคงหัวเราะกับเรื่องวุ่นวายของสโมสรอื่น โจโคนักวิเคราะห์ฟุตบอลออน TNT Sport ยอมรับว่าอยากเห็นเจดอน ซานโชตัวรุกสมบัติแมนยูไนเต็ด มีวุฒิภาวะมากขึ้นจากการโดนส่งไปเล่นยืมตัวอย่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์โดยเฉพาะเรื่องจัดการความกดดันและรู้จักให้เกียรติผู้หลักผู้ใหญ่ ซานโชถูกปีศาจแดงส่งไปเล่นยืมตัวกับเสือเหลืองครึ่งหลังฤดูกาล 2023-2024 ผลสืบเนื่องจากงัดข้อผู้จัดการทีมเอริกเทนฮากผ่านโซเชียลมีเดียแล้วไม่ยอมขอโทษขอโพยเจ้านาย บทสรุปอนาคตดาวเตะวัย 24 ปีหลังสิ้นฤดูกาลนี้เป็นอย่างไรยากคาดเดาได้เพราะจะหมดสัญญาเช่ายืมที่ซิกนาวโอนาพาร์คส่วนเทนฮากหลังพาทีมได้แชมป์ FA ครับกำลังอยู่ในขั้นตอนถูกผู้บริหารประเมินผลงานว่าอยู่ต่อหรือปลด ซึ่งไม่ว่าจะจบอย่างไรทางอดีตกองกลางทีมชาติอังกฤษอยากเห็นเจดอนมีวุฒิภาวะขึ้นเพื่อในอนาคตสามารถจัดการปัญหาที่เข้ามาได้ดีกว่าเดิม ผมคิดว่าซานโชคือผู้เล่นที่น่าทึ่งเปี่ยมความสามารถการเปิดปากผ่านสปอร์ตเมลก่อนเกมนัดชิงแชมเปี้ยนลีกระหว่างเสือเหลืองกับเรอัลมาดริด แค่ไม่คิดว่าหมอนั่นมีระบบความคิดหรือหัวจิตหัวใจแบบจูดเบลลิงแฮมแต่นั่นไม่ใช่เรื่องใหญ่เจดอนก็เผชิญความลำบากในแบบของตัวเอง มองว่าเด็กมันยังรับมือกับความสำเร็จความคาดหวังที่ถาโถมเข้ามาได้ไม่ดีเท่าไหร่อย่างเรื่องที่แมนยูไนเต็ดผมไม่ได้พยายามสร้างวาทกรรมพาดหัวข่าวหรืออะไรเทือกนั้นผมเคยบอกต่อหน้าเจ้าตัวไปแล้วแต่โดยเนื้อแท้เขาคือเด็กดีก็ปลื้มไปกับเจดอนด้วยที่สามารถเรียกรอยยิ้มและการเล่นฟุตบอลคุณภาพกลับมาได้ทำเรื่องถนัดสักทีอย่างไรก็ตามคุณต้องรับผิดชอบต่อการกระทำของตัวเองที่มันกระทบต่อหลายฝ่ายในสถานการณ์ปัญหาที่เกิดขึ้นจริงไหมชีวิตมันก็แบบนี้คุณก่อความผิดพลาดแล้วก็มีวุฒิภาวะขึ้นเขาจะอยู่ในนัดชิงแชมเปี้ยนลีกเสาร์นี้และผมหวังว่าจะสร้างผลงานให้พวกที่เคยวิจารณ์เสียให้หายได้กลืนน้ำลาย ส่วนตัวผมรักเรื่องราวการไถ่บาปแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือคุณมีวุฒิภาวะมากขึ้นแก่ขึ้นแล้วมองย้อนถึงสิ่งที่เราทำลงไปก็ได้บทเรียนแล้วผมคิดว่าเจดอนเรียนรู้จากประสบการณ์ดังกล่าว ตำนานแมนยูหนุนซานโชสมควรได้รับเครดิตมากกว่านี้หลังพาดอร์ทมุนด์เข้าชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ลิโอ เฟอร์ดินานด์อดีตกองหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกแสดงความคิดเห็นว่าเจดอนซานโชปีกปีศาจแดงที่ย้ายไปเล่นกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แบบยืมตัวสมควรได้รับคำชมมากกว่านี้ เฟอร์ดินานด์กล่าวผ่านทอล์กสปอร์ตสื่อกีฬาชั้นนำว่ามีการพูดถึงเขามากมายส่วนใหญ่เป็นแง่ลบและผมคิดว่าถึงเวลาที่ผู้คนจะให้เครดิตเขาสักหน่อยเพราะผมคิดว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากสำหรับเขา เขาถูกวิพากษ์วิจารณ์ซึ่งบางเรื่องก็อาจไม่ได้เป็นความจริง สถานการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างเขากับผู้จัดการทีมเอริกเทนฮากเราสามารถถกเถียงกันว่าใครถูกและใครผิดแต่เขาถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักมันทำให้ความมั่นใจเขาตกต่ำมากและเขาต้องโดนตัดออกจากการฝึกซ้อม ตอนนี้เขาย้ายไปดอร์ทมุนด์เพื่อสร้างตัวเองขึ้นมาใหม่ในฐานะนักฟุตบอลในฐานะมนุษย์และเขาได้แสดงตัวตนอีกด้านออกมาแล้วไม่ว่าเขาจะคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้หรือไม่ก็ตามสิ่งที่เขาประสบความสำเร็จในช่วงเวลาสั้นๆนี้จะต้องถูกพิจารณาคุณจะรู้ว่าเด็กคนนี้มีบุคลิกที่ยอดเยี่ยมเขาสร้างสิ่งที่ถูกต้องและผมคิดว่านั่นคือสิ่งที่เขาต้องได้รับคำชื่นชม หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ